ฮัลโหล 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 อ่าอ่าข้างวัดเดอะซีรี่ส์สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงพอได้หัว เนื้อหาภาพและเสียงอาจจะมีความไม่เหมาะสมบ้าง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากแม่เฒ่าหรือย่าอย่างใกล้ชิด รายการนี้ไม่เหมาะสมกับคนดูชอบดราม่า เพราะไม่ได้ทำมาเพื่อความดราม่า ทำมาพอได้หัวเราะกันเฉยๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
วิธีทำบุญงานเดือนสิบวิธีทำบุญงานเดือนสิบวิธีทำบุญงานเดือนสิบต้องเริ่มจากเตรียมนุ่มลา
เราต้องเริ่มจากเตรียมร่มลาร่มของร่มผ้าร่มดิ่งตั้ม
อย่าลืมนุ่มตำสิ่งสำคัญพอเตรียมเสร็จแล้วก็จัดมาพอจัดมับแล้วก็ไปวัดพอจัดมับแล้วก็ไปวัดพอจัดมับแล้วก็ไปวัดพอถึงวัดแล้วก็เตรียมถุงที่นี่เตรียมถุงไว้ให้พร้อมที่นี่เตรียมถุงไว้ให้พร้อมที่นี่เตรียมถุงไว้ให้พร้อมแล้วเราก็ไปชิง
น้องไว้น้องไว้
เอาเป็นยังไงกันนั้นเป็นยังไงกัน
โอ้ล่วง นมัสการพระคุณเจ้า ไอ้ยา น้องดู รับไปรับไป
ไป ไปเอาเอากัน